สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมนะ Fock เดี๋ยวเราจะมา แกะสเปรย์กันดีกว่านะท่านผู้ชม โอเค จะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวมาดูกัน มันก็เป็นแค่สเปรย์ฉีด กลิ่นหอมๆหรือเปล่า <laughs> โอเคครับไปเจอกัน โอเคเราก็มีสเปรย์แล้วนะฮะไม่รู้จะหอมหรือเปล่าลองดูนะ ขอดมหน่อย ก็หอมดีนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาอ่านกันดีกว่า มันคือสเปรย์ปรับอากาศ เพื่อเพิ่มความหอมก็จะกินภายในห้องที่อุณหภูมิระหว่างเท่าไหร่วะเนี่ย20 องศา องศาปิดประตูหน้าต่างแล้วฉีดสเปรย์ทิ้งไว้1 นาทีถึง 10 นาทีแล้วค่อย เปิดห้องการเก็บรักษา เก็บไว้ห่างจากเด็กอาหารเปลวเทียนเปลวไฟนะฮะ ห้ามรับประทานหรือสูดดมอ้าว ย้ายเข้าตาชีนะชีวกำลังประกอบอาหารใช้เปลวไฟเฮ้ยเมื่อกี้ผมสูดไปแล้วการหายใจแป๊บ ห้ามสูดดมท่านผู้ชมตายแล้ว โอเคก็สเปรย์มีเท่านี้แหละ <laughs> ไว้เจอกันไปก่อนนะจุ๊บ